พระธรรมสดุดีบทที่146จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ย จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจะสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดชีวิต ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าของข้าพเจ้า ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่าวางใจในเจ้านาย ในมนุษย์ซึ่งช่วยอะไรไม่ได้ เมื่อวิญญาณออกจากร่างเขาก็คืนสู่ดิน ในวันนั้นเอง แผนการต่างๆของเขาก็จบสิ้น ความสุข มีแก่ผู้ที่มีพระเจ้าของยาโคบเป็นความช่วยเหลือของเขา ผู้ที่ฝากความหวังไว้กับพระยาเวห์พระเจ้าของเขา องค์ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ท้องทะเลและสรรพสิ่งในนั้น พระองค์ผู้ดำรงความซื่อสัตย์ไว้เป็นนิจ พระองค์ทรงให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกข่มเหงรังแก และประทานอาหารแก่ผู้ที่หิวโหย องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงปลดปล่อยผู้ที่ถูกคุมขังให้เป็นอิสระ องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงให้คนตาบอดเห็นได้ องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงยกชูผู้ที่แบกภาระหนัก องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงรักผู้ชอบธรรม องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงพิทักษ์รักษาคนต่างด้าว ทรงค้ำชูลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่าย แต่ทรงล้มแผนการของคนชั่วร้าย องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงครอบครองอยู่นิรันดร์ สิโยนเอ๋ย พระเจ้าของท่าน ทรงครอบครองตลอดทุกชั่วอายุ จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสดุดีบทที่146นะครับข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนและอาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไรแล้วก็พระเจ้าต้องการจะตรัสกับพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่3ครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าวางใจในเจ้านาย ในมนุษย์ซึ่งไม่สามารถช่วยได้พี่น้องครับผู้เขียนเปรียบเทียบระหว่างความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้า กับความอ่อนแอของมนุษย์ในบทนี้ เปรียบเทียบความนิรันดร์ของพระเจ้ากับความชั่วคราวของมนุษย์ และผู้เขียนได้หนุนใจเราว่าการวางใจในความช่วยเหลือที่มาจากมนุษย์นั้นไร้ประโยชน์ และอาจจะทำให้เราผิดหวังเพราะอะไร จึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เขาจะจากโลกนี้ไป พี่น้องดูติดตามข่าวทาง โซเชียลมีเดียจะเห็นว่ามีคนหลายคนนะครับที่ได้จากโลกนี้ไปก่อนวัยเวลาอันสมควรที่บางทีเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาไปแล้วเหรอเขาจากไปแล้วเหรอนะครับทุกอย่างก็เกิดขึ้นนะครับอย่างรวดเร็วนะโดยเฉพาะช่วงผ่านมาในช่วงที่เป็นโควิดก็มีคนมากมายที่จากโลกนี้ไปแต่แม้ไม่มีช่วงโควิดก็ตามความตายก็เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนและสามารถจะเกิดกับเราเมื่อใดก็ได้ดังนั้นผู้เขียนจึงบอกว่าเราไม่ควรจะไว้วางใจมนุษย์เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะจากโลกนี้ไป เมื่อไหร่เขาจะไม่อยู่แล้วสิ่งที่เขาเคยรับปากกับเราไว้ว่าจะช่วยเหลือเราหรือจะทำบางสิ่งบางอย่างให้แม้ว่าจะเป็นความตั้งใจดีของเขาแต่มันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะความไม่แน่นอนของชีวิตของเขาก็หมายความว่าเขาอาจจะตั้งใจดีอาจจะอยากช่วยเหลือและอาจจะมีความสามารถที่จะช่วยได้ด้วยแต่เนื่องจากว่าชีวิตที่ไม่แน่นอนทำให้เขาอาจจะจากไปก่อน ที่จะช่วยเหลือเราได้ดังนั้นการไว้วางใจในมนุษย์ ที่มีชีวิตอยู่ชั่วคราวจึงเป็นความเสี่ยงนะครับแตกต่างจากพระเจ้าซึ่งไม่ถูกจำกัดด้วยเวลาพระองค์ผู้อยู่ตลอดมาและจะอยู่ตลอดไป จึงไม่มีความเสี่ยงเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวการวางใจมนุษย์อยู่บน ความเสี่ยงแต่การวางใจในพระเจ้าอยู่ความมั่นคงปลอดภัยมนุษย์อยู่ชั่วคราวพระเจ้าอยู่นิรันดรเราควรจะเลือกเชื่อใจใครครับกับมนุษย์ที่อยู่ชั่วคราวหรือพระเจ้าที่อยู่นิรันดร คำถามคือทำไม หลายครั้งเราจึงวางใจในมนุษย์ที่อ่อนแอซึ่งไร้ความสามารถซึ่งอยู่ชั่วคราวมากกว่าวางใจในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทำอะไรได้ทุกอย่างและผู้อยู่นิรันดรเพราะอะไรครับอาจจะเป็นเพราะว่าพระเจ้าเป็น อะไรที่มองไม่เห็นทางกายภาพเหมือนกับมนุษย์ถูกไหมครับดังนั้นถ้าเราไม่สัมผัสและเราไม่รับรู้ถึงการทรงสถิตอยู่กับพระเจ้ากับเราเราก็จะรู้สึกขาดความมั่นคง มนุษย์มองเห็นจึงทำให้เราไว้วางใจได้ง่ายกว่าพระเจ้าที่มองไม่เห็นเรารู้ว่ามนุษย์คนนั้นอยู่กับเราแต่เราไม่รู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราเพราะเรามองไม่เห็นพระองค์ ดังนั้นถ้าเราอยากที่จะไว้วางใจพระเจ้าที่มองไม่เห็นเราก็ต้องมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับพระเจ้าที่เป็นพระวิญญาณที่มองไม่เห็นเราก็ต้องมีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระองค์เราก็ต้องได้ยินเสียงของพระองค์ที่ตรัสผ่านเราทั้งผ่านเสียงในใจ ทั้งผ่านพระวจนะการอ่านพระคัมภีร์ผ่านคำเทศนาหรือผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นก็ทำให้เราได้ยินเสียงของพระเจ้าและไว้วางใจพระองค์ว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้เราทรงได้ยินเสียงร้องทูลของเราดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะเรียนรู้จากการไว้วางใจพระเจ้าแม้เรามองไม่เห็น ในโลกนี้ก็มีหลายสิ่งนะครับที่เรามองไม่เห็นแต่เราก็รู้ว่ามีจริงแต่เราก็ไว้วางใจนะครับรังสีจากดวงอาทิตย์เราก็มองไม่เห็นแต่เราก็รู้ว่ามีความรักก็เป็นอะไรที่เป็นนามธรรมที่เรารู้ว่ามีอยู่จริงแม้เรามองไม่เห็นด้วยสายตาเราอาจจะไม่เห็นความรักด้วยสายตาแต่เรามีประสบการณ์กับความรักด้วยสายตาด้วยการมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คนปฏิบัติต่อกันเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับเราอาจจะมองไม่เห็นพระเจ้าด้วยสายตาแต่เราก็จะสัมผัสพระองค์ได้ด้วยประสบการณ์ที่เรามีกับพระองค์ดังนั้นถ้าพี่น้องอยากจะไว้วางใจพระเจ้านะครับผู้ไม่เปลี่ยนแปลงพระเจ้าที่มีความสามารถทำอะไรก็ได้พระเจ้าผู้อยู่นิรันดรพระเจ้าผู้สามารถจะรักษาสัญญาที่ให้กับเราถ้าพี่น้องอยากจะไว้วางใจพระองค์เนื่องจากพี่น้องมองไม่เห็นพระองค์พี่น้องก็ต้อง มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดจนกระทั่งพี่น้องรู้จักพระองค์เป็นอย่างดีเมื่อเป็นเช่นนั้นพี่น้องก็จะสามารถไว้วางใจในพระเจ้าได้ พี่น้องครับในสถานการณ์ปัจจุบันที่ มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะครับมากมายปัญหาโควิดตัวเก่าก็กำลังจะหมดไปนี่ก็ได้ข่าวว่าตัวใหม่กำลังจะเข้ามาอีกแล้วและเกิดขึ้นแล้วในประเทศอินเดียแล้วก็คงจะเข้ามาถึงเมืองไทยในไม่ช้านะครับเรื่องของ PM 2.5 เรื่องของ มลภาวะทางอากาศเรื่องของสิ่งเศรษฐกิจเรื่องของอะไรต่างๆที่อาจจะ สถานการณ์ต่างๆแบบนี้อาจจะทำให้เราเป็นครับ ขาดความไว้วางใจพระเจ้าและหันไปไว้วางใจมนุษย์หรือหันไปไว้วางใจสิ่งอื่นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเหมือนที่เราได้พูดมาแล้วดังนั้น ขอให้ความหวังของเราขอให้ความไว้วางใจพระเจ้าของเราอยู่ในพระเจ้าผู้ไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์เท่านั้นคือผู้อุปถัมภ์ของเราพระองค์เท่านั้นคือผู้ที่จะช่วยเราได้ในทุกๆเรื่องไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระองค์ถ้าเราสามารถจะไว้ใจมนุษย์ซึ่งมีข้อจำกัดมีความสามารถจำกัด ได้เราย่อมสามารถจะไว้วางใจพระเจ้าที่ไม่จำกัดได้เพียงแต่ว่าเราต้องมองให้เห็นพระเจ้า เหมือนกับที่เรามองให้เห็นมนุษย์เรามองเห็นมนุษย์ด้วยสายตาฝ่ายกายภาพเราก็ต้องมองให้เห็นพระเจ้าด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณแล้วทำยังไงล่ะครับเราจะมองเห็นพระเจ้าเราจะไว้วางใจพระเจ้าได้เหมือนที่ไว้วางใจมนุษย์ที่มองเห็นเราก็ต้องมีความสัมพันธ์กับพระองค์เราก็ต้องเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าทุกวันเราต้องหัดฟังเสียงของพระองค์ได้ยินเสียงของพระองค์ผ่านการอ่านพระคัมภีร์ได้ยินเสียงของพระองค์ผ่านคำเทศนาต่างๆแล้วก็มีประสบการณ์กับพระองค์สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราเกิดความไว้วางใจประสบการณ์ที่เรามีกับพระองค์ในอดีตก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อเรามีประสบการณ์ที่พระเจ้าช่วยเหลือเรามาในอดีตแล้วอย่างไรมากมายและเราระลึกจดจำได้สิ่งนั้นก็ทำให้เราเกิดความไว้วางใจในพระองค์อย่าลืมนะครับพี่น้องไม่ว่าจะมีเรื่องใดมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นเราอาจจะไว้วางใจในมนุษย์ที่สัญญาว่าจะช่วยเราเขาก็อาจจะตั้งใจจะช่วยเราได้จริงๆแต่อย่าลืมนะครับมนุษย์ก็มีความสามารถจำกัดถูกไหมครับมนุษย์ก็มีเวลาจำกัดมนุษย์ก็มีศักยภาพจำกัดแม้เขาอาจจะตั้งใจจริงตอนที่สัญญาว่าจะช่วยแต่ความสามารถเขาอาจจะมีไม่พอแต่การเงินเขาอาจจะมีไม่พอหรือเวลาในชีวิตของเขาอาจจะมีไม่พอทำให้เขาไม่สามารถจะช่วยไม่สามารถจะรักษาสัญญาทำให้เราต้องผิดหวังที่เราไว้วางใจเขาแต่เขาไม่สามารถจะช่วยสิ่งนั้นหรือไม่สามารถจะอยู่เพื่อจะช่วยทำสิ่งที่เราบอกให้เขาทำได้แต่พระเจ้าจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่อยู่ตลอดไปตั้งแต่นิรันดร์กาลในอดีตจนถึงนิรันดร์กาลในอนาคตดังนั้นพระองค์มีฤทธานุภาพสูงสุด จึงเหมาะเป็นอย่างยิ่งที่ด้วยพระลักษณะอย่างนี้ของพระองค์เราจึงควรเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในพระองค์เสมออาเมนนะครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่รู้ทุกสิ่งพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งพระเจ้าของเราไม่มาสายพระองค์มาทันเวลาเสมออาเมนนะครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าเป็นผู้เดียวที่เราควรจะไว้วางใจพระองค์มีฤทธานุภาพสูงสุดพระองค์อยู่ตลอดไปพระองค์มีความสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เราขอขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าที่เป็นพ่อของเราที่รักและห่วงใยเราไม่ว่าเรากำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรอยู่คนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่ตอนนี้อยู่อาจจะมีสถานการณ์ใดๆอยู่ที่เขาอาจจะไม่ไว้วางใจขอพระเจ้าทรงโปรดให้เขาเรียนรู้จักการไว้วางใจพระองค์อย่าให้เขาไปวางใจในมนุษย์ซึ่งอาจจะทำให้เขาต้องผิดหวัง วางใจในมนุษย์ซึ่งอาจจะไม่มีความสามารถถึงที่จะช่วยได้แต่ขอเขาวางใจในพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดพระเจ้าของเราไม่เคยมาสายเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานให้สิ่งที่เขากำลังคิดสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่นั้นขอพระเจ้าโปรดให้เขานำมามอบไว้ให้กับพระองค์และให้พระองค์ทรงช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาให้ขอให้เขามั่นใจในความรักของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน